ทุกคนคะ ตรงเนี้ยเวลาที่ตอนบ่ายๆเย็นๆแบบเนี้ยค่ะ ถ้าฝนไม่ตกแล้วก็ถ้าแดดไม่แรงมากอะ เราสามารถที่จะมานั่งชมวิวตรงนี้ได้นะคะ นี่
ทำไม
ชมวิว ถ้าฝั่งทางเนี้ยก็จะเป็นแบบทะเลหมอกนะคะตรงนี้
ป้าเอาเท้าออกหน่อยป้า
อุ้ยอุ้ยยุงกัดยุงกัดยุงกัด
มาตรงนี้เหมือนได้สองต่อเลยอะ ได้เหมือนวิวแบบวิวเขาค้อด้วย แล้วก็เหมือนเป็นวิว
สวยค่ะ
เขาใหญ่อะเนาะ
เราจะบอกว่าเอาดีๆนะ
ทางนู้น
เหมือนวิวเมืองนอกด้วย
ดูดิเป็นแบบพระอาทิตย์สอง
ใช่เนี่ยฝั่งเนี้ยเหมือนวิวเมือง
เหมือนวิวเมืองนอกด้วย
เนี่ยบอกว่าถ้าฝน
นอกด้วย
เนาะ
ใช่
มันโตกว่านี้
เนี่ยฝั่งเนี้ย
ได้เลย
สวยมาก
เนี่ย
สวยจริงๆค่ะสวยแบบ
พี่ช้าง มาถ่ายรูปรวมก่อนมา <laughs> เหงื่อแตกแล้ว
เนี่ยเป็นแบบนั่งเล่นชิวๆเพราะว่าแบบลานทั้งลาน
ใช่สวย
พอดีปิดรีสอร์ทนะครับวันนี้
นี่นะคะ ตรงเนี้ยถ่ายรูปสวยมาก นี่คือบรรยากาศนะคะ ทุกคน นี่คือถ่ายบรรยากาศให้ดูแบบวิวตรงนี้ได้เลยจริงๆ เอาเดอะจานมาก็พอเดี๋ยวมีคนย่างให้
เสื้อแดงถ่ายเสื้อแดง
Like a fire that burns.
จำไม่ได้อะที่มันวิวสวยๆอะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่พักกันนะคะ เราเลือกพักอยู่ที่ไอดินกลิ่นดาวนะคะ อยู่ไม่ไกลจากถนนเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ จริงๆที่พักแถวนี้ก็จะกระจุกตัวกันนะคะ นู่นเป็นถนนที่เราเข้ามาจากถนนใหญ่เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราไปที่ที่พักกันก่อนนะคะ ทุกคน
พี่ตาใส่ฉันไป
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่พักนะคะ ก็จะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังนะคะ ส่วนของเราก็จะเป็นหลังนู้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทุกคนว่าที่พักของเราจะเป็นยังไงบ้าง คือจะบอกว่า คลิปเนี้ยเรียวมากจริงๆ เป็นคนชอบถ่ายคลิปแบบเรียวๆอ่ะ ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเท่าไหร่ เพราะว่า มันเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ เนื่องจากว่า คุณป้าที่ดูแลที่พักนะคะ บอกว่าวันนี้ เขาแคนเซิลกันไปค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่า มันเป็นฤดูฝนแล้วก็พายุเข้านะคะ คืนนี้ก็เลยจะมีแค่เราที่มาพักนะคะ ก็จะมีความเป็นส่วนตัว ตอนนี้เขากำลังซ่อมแซมอยู่นะคะ บ้านหลังนี้ บ้าน family นะคะ หลังนี้ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ ใกล้ชิดธรรมชาติมากเลย หลังไหนคะป้า
นี่ค่ะ
ของเราจะเป็นหลังนี้นะคะทุกคน
จ้า ฝนไม่หยุดสักที
<laughs>
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแรงเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแรงทั้งวันทั้งคืน
ตอนนี้คุณลุงเขาตัดหญ้าอยู่ ของเราจะเป็นหลังนี้นะคะ บ้านไอหมอกนะคะ ทุกคน ห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวขอสำรวจห้องน้ำก่อน เพราะว่าอยู่ใกล้ที่สุด นี่เป็นห้องน้ำตัวที่อยู่ข้างนอกนะคะ ทุกคน นี่ ฝั่งนี้ก็จะมีที่อาบน้ำนะคะ
โอ้ยอีกเหรอ
<laughs>
โอ้ยอ่างเก็บน้ำสวย
เดี๋ยวเขามาเช็ดให้นะ
โอ้ตรงนั้นสวยดีเนาะ
เออ
ตรงนั้นใช่ไหม
มันจะมี2ห้องใช่ไหม มีห้องหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน รองเท้าป้าอีฟนี่
โอเค
เข้ามาข้างในนะคะ
เออดูว่าแต่
อยู่ในนี้ไม่มีเหรอ
ก็จะมีที่นอน2ห้องนะคะ มีตู้เย็น
ปกติก็มีแต่ในนี้ไม่ใช่เหรอ
เหรอ
นี่
ฮะ
ตรงนี้ก็จะมี2เตียงนะคะ
อ้าว ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ก็เอามาแค่
ไม่แน่ใจ
มีกี่ห้อง
แล้วก็มีห้องนอนข้างในอีก
มีห้องน้ำห้องนึง
ห้องหนึ่งตรงนี้จะเป็นเตียงใหญ่นะคะ ทุกคน นี่จะเป็นเตียงใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีกระจกให้ อันนี้ใช่ห้องอีกห้องหนึ่งหรือห้องน้ำ
ห้องน้ำ
นี่นะคะทุกคนในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านในนะคะ ก็จะมีฝักบัว ห้องน้ำจะมี2ที่นะ เมื่อกี้ห้องน้ำข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำตัวที่อยู่ข้างในนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราว่าสะอาดสะอ้านดีนะ ถือว่าสะอาดดีค่ะทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าข้างในห้องอ่ะ ไม่มีแอร์ก็จะเป็นพัดลมนะคะ แอร์จะอยู่ข้างนอก
สวยอะมุมเนี้ยสวยเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวรอบๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินชมวิวรอบๆกัน เพราะว่าตอนนี้ไม่มีฝนทุกคนคือดีมากเลยตอนนี้ ไม่มีฝนแล้วยังไม่พอนะ
แล้วก็ไม่มืดมากยังพอเห็น
ตอนนี้ บรรยากาศมันดีมาก มันไม่มีแดดด้วย เดี๋ยวเราจะไปตรง ริมสระน้ำตรงนั้นนะคะทุกคนคือวิวบรรยากาศมันดีมากอ่ะ คือที่เนี่ยเขามีบ้านหลายหลังค่ะทุกคน แต่วันนี้คือเราโชคดีมากมีแค่กลุ่มเราที่มากลุ่มอื่นเขาตัดสินใจยกเลิกหมดเลยเพราะว่าเจอกับพายุช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้านะคะทุกคนแต่ว่า เราอะ ไม่ย่อท้อไงเพราะว่านานๆทีอะเราจะว่างตรงกันนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ บ้านหลังอื่นด้วยนะคะทุกคน เนี่ยที่พักตรงเนี้ยจะอยู่กลางหมอกเลยนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่พักบ้านหลังอื่นๆกันด้วยนะคะเดี๋ยวขอกลับกล้องก่อน นี่ก็จะมีบ้านหลายหลังนะคะตอนนี้คุณลุงเขากำลังตัดหญ้าอยู่นี่ ส่วนวิวตรงนู้นนะคะทุกคน สวยมากเลยเดี๋ยวเราจะไป ถ่ายรูปเล่นที่วิวตรงนั้น มีความธรรมชาติมากเลย นะคะเดี๋ยวจะลองถ่ายรูปให้ดู นี่ ถ้าถ่ายรูปวิวตรงนี้นะคะ
เหรอ
นี่ คือวิวได้อะได้ทุกมุมจริงๆ จะเป็นวิวภูเขาเอยวิว ริมทะเลสาบเอยได้หมดเลยนะคะ โอเค มาดูวิวรอบๆเลยนะคะทุกคนถ้าเรายืนอยู่จากตรงนี้นะคะจะหมุนให้ดู360องศาเลยค่ะนี่ แบบไม่เคลื่อนตัวไปไหนเลยนะคะนี่ฝั่งทางนู้นค่ะตรงนั้นก็จะเป็นภูเขาที่มีหมอกลง เซฮายเนี่ยค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ทำไมแสงมันเข้าอย่างนี้คะ
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
โคตรสวยอ่ะ
ไหนดูมุมนี้ดิ
โอ้
เนี่ยค่ะเขากำลังชมตัวเองกันอยู่
โอ้ยตายแล้ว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 
คือข้างบนเขากำลังถ่ายรูปแล้วเขาชมตัวเองกันอยู่ค่ะทุกคนคือแบบ
อันนี้คลิป 3 ชั่วโมงเหรอครับพี่จ๋า
เออสวยสวย
เพราะว่าวิวตรงนี้บอกเลยว่ามุมถ่ายรูปเยอะมากทุกคนมุมถ่ายรูปเยอะมากแล้วมุมถ่ายรูปแบบสวยมาก
360 องศาสวยมาก
ป้าเขาบอกว่าตอนเช้าอ่ะเปิดม่านตรงนั้นออกนะคะก็จะเห็นแบบหมอกรอบๆเลย ตรงนี้แบบชมวิวได้นะคะ นี่เป็นจุดชมวิว นั่งดื่ม ชิลๆก็ได้ตรงนี้ นี่บรรยากาศตอนเช้านะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวต้มกันนะคะตอนเช้า ทางที่พักเขาจัดข้าวต้มไว้ให้เดี๋ยวเราไปกินข้าวต้มกันนะคะ <laughs> ขนมปัง ใช่ไหมมีข้าวต้มอยู่ใช่ไหม ข้าวต้ม นี่ป้ากำลังทำข้าวต้มอยู่
น่าจะมี
อาหารเช้านะคะ ข้าวต้ม เดี๋ยวต้องชิมดูก่อน ชิมค่ะชิม <laughs> ถือกล้องอยู่ไงชิม
ถ้าได้ข้าวหอมมะลิอ่ะจะอร่อยนะ
แต่น้ำซุป
โอเค
ก็ เผื่อเป็นอีกตัวเลือกอีกทางเลือกของใครที่กำลังหาที่พักที่เขาค้อนะคะโอ้ยยุง ก็ลองดูนะคะว่าชอบหรือเปล่าคือแบบคลิปเรียวจริงๆไม่ดัดแปลงไม่ใดๆทั้งสิ้น เอ้ย คลิปเราเรียวเสมอนะคะโอเคเดี๋ยว เราต้องไปชาร์จแบตแล้วเพราะว่าแบตหมดแล้วอู้ยุง โอเคค่ะยังไงอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าของเขาค้อนะคะ เดี๋ยวจะพาไปอีกหลายที่เลย อุ้ยบ๊ายบาย